Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสรบอร์นมัธปล่อยตัวคริสเมแฟม กองหลังทีมชาติเวลส์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ให้สโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
สโมสร Wolverhampton Wanderers ยืมตัวลาดิสลาฟ เครชี กองหลังทีมชาติเช็กเกียวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรจิโรนามาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร พร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในราคา เจ็ดจุดห้า ล้านยูโร
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน
สโมสร Atlético de Madrid ยืมตัวดาริโอซิส กองหน้าชาวลัตเวีย วัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากสโมสรปาม่า มาช่วยทีมสำรองหนึ่งฤดูกาล
สโมสร Celta de Vigo คว้าตัวอเดียแคปเดวิล่ากองกลางชาวสเปนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากสโมสรเกตาเฟ่มาร่วมทีมสำรอง โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สี่ ปี
สโมสรเอลเช่คว้าตัวเบมาซีนากองหลังชาวกาน่าวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสร ยู บี คอนเควนเซ่ในเซกุนดาเฟเดเรซิออนสเปน มาร่วมทีมสำรอง โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สอง ปี
สโมสรเอลเช่ คว้าตัวกิโดเฟอร์นันเดส กองหลังชาวสเปนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มาร่วมทีมสำรอง หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโคลูโซ ในเซกุนดาเฟเดราซิออนสเปน สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรเอสปันยอลคว้าตัวอูโก กอนซาเลส เดอซาลาเต้ กองกลางตัวรับชาวสเปนวัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรเรอัลโซเซียดัด ค่าตัวประมาณ ห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรเอสปันยอลปล่อยยืมปาโบล รามอน กองหลังชาวสเปนวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรราซิ่งซานตันเดใน LaLiga สอง สเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรมาโยกาคว้าตัวยานเวอร์จิลี ปีกซ้ายดาวรุ่งชาวสเปน วัย สิบเก้า ปี จากสโมสรบาร์เซโลนา ค่าตัวประมาณ สาม ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรเรอัลเบติส ปล่อยตัว รูดี้โคฮอน กองหลังชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรคอทไรส์ในลีกรองเบลเยียม ค่าตัวประมาณ สี่จุดห้า แสนยูโร สัญญา สี่ ปี
สโมสรบาเลนเซีย ยืมตัวลาจี้รามาซานี ปีกซ้ายชาวเบลเยียม วัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรบียาเรอัลคว้าตัวอาร์นอลเตนัส ผู้รักษาประตูชาวสเปน วัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ค่าตัวประมาณ สองจุดห้า ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
มาต่อกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี สโมสรฟิออเรนติน่า ปล่อยยืมดิโมคราสเตฟ กองหลังชาวบัลแกเรียวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรซิราคูซาในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรฟิออเรนติน่าคว้าตัวสุไลมานจาโล กองหน้าดาวรุ่งชาวแกมเบียวัย สิบแปด ปี จากสโมสรริมินีในเซเรียซีอิตาลี มาร่วมทีมเยาวชนค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
สโมสรกายารีปล่อยยืมเวลิซา อิลียา อิลีเอฟ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวบัลแกเรียวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรเซเรงโยลาในเซเรียซี อิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรโคโม ปล่อยยืมอีวานอาซอน กองหน้าชาวสเปนวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรอิปสวิชทาวน์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรปาร์มา ยืมตัวเกตาโน โอริสตานิโอ กองกลางตัวรุกชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรเวเนเซียในซีเรียบีอิตาลี มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรปาม่าปล่อยยืมอองตวนจูจู ปีกซ้ายชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรฟามาลีเคาในลีกาโปรตุเกสใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรปาม่าปล่อยยืมฟรานเชสโก ซาโตรีกองหน้าดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรเปอร์โกเลเซ่ในเซเรซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรพิซ่ายืมตัวคาลวิน สเตงส์กองกลางตัวรุกชาวฮอลแลนด์วัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรเฟเยนอร์ดในเอเรดิวิซีฮอลแลนด์มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรปิซ่า ปล่อยยืมเอเดรียน เรเชฟ ปีกขวาดาวรุ่งชาวบัลแกเรียวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรโฟรซิโนเน่ในเซรีบีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร และสามารถซื้อกลับได้
สโมสรปิซ่า ปล่อยยืม ปิเอโตร เบรูอัตโต แบ็กซ้ายชาวอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปี ให้สโมสรสเปเซียในเซเรบีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรเครโมเนเซ่ยืมตัวอเลสซิโอ ราบาโยกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติคิวบาวัย สิบแปด ปี จากสโมสรโตริโน มาช่วยทีมเยาวชนหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด
บิลาว บรูซ เดลินส์ ปีกซ้ายดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย สิบเก้า ปี ย้ายร่วมสโมสรเจลบิซองในเซเรียดีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเลเช่เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน
สโมสรไฮเดนไฮม์คว้าตัวเลียปาชาราดา แบ็กซ้ายทีมชาติโคโซโววัย สามสิบ ปี จากสโมสรโคโลน โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สอง ปี
สโมสรแวร์เดอร์เบรเมน ยืมตัวไอแซค ชมิด แบ็คขวาทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรลีดยูไนเต็ดมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรวอฟสบวก ยืมตัวซาเอล คุมเบดี้ แบ็คขวาดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรโอลิมปิกลียง มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด
ปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส
สโมสรโมนาโก ปล่อยตัววิลฟริดซิงโกกองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรกาลาตาซารายในซูเปอร์ลีกทูเคีย ค่าตัวประมาณ สามสิบจุดเจ็ดเจ็ด ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรโมนาโก ปล่อยตัวมาลามีน เอเฟเคเล่ ปีกขวาชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเซนต์กาเลนในซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สอง ปี
สโมสรนีสปล่อยตัวปาโบล โรซาริโอ กองกลางตัวรับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน วัย ยี่สิบแปด ปี ให้สโมสรปอร์โตในลีกาโปรตุเกส ค่าตัวประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
สโมสรปารีส เอฟ ซี คว้าตัวปีแอร์ ลิสเมลู กองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบสอง ปี จากสโมสรเบรสต์ ค่าตัวประมาณ ห้าจุดแปด ล้านยูโร สัญญา สอง ปี
นัมปลิสเมนดี้กองกลางตัวรับชาวเซเนกัลวัย สามสิบสาม ปี ย้ายร่วมสโมสรวัตฟอร์ดในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรลองส์เซ็นสัญญาหนึ่งบวกหนึ่งปี
สโมสรแรนส์คว้าตัวเอสเตบานเลอพอ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรอองเช่ ค่าตัวประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ